สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราผ่านโค้งมาดามนี้
ตอนนี้อยู่เชียงรายค่ะ
เชียงคานค่ะเชียงคานค่ะเชียงคานค่ะ
เฮ้เดี๋ยวก่อน เฮ้
อ๋อไม่ใช่
โอเค
เชียงคาน
ไม่ได้ถ่ายติดพี่ไหมล่ะ
ติดครับ เดี๋ยวผมเอา เดี๋ยวถ้าผมมารอบหน้าผมเอาสีสเปรย์มา แล้วมาพ่นตรงคอสะพานว่าสะพาน Madamenid
เอาสิ ไปแพนไปที่ว่า ระวังจักรยาน กุ้งระวังจักรยาน
โอเคครับ
เดี๋ยวให้ป๋อกลับคันนึง
เก็บทุกคนนะ
เดี๋ยวจะรอด
ยังไม่มากันเลย
ไก่ออกทหารนั่งที่นั่งต่อ
หน้าไปอย่าตามหลังนำหน้าไปพูดแค่นี้
แล้วหนูถามว่าแล้ว
อย่าใช้แขนนี้เยอะ
เดี๋ยว
เป็นยังไง
โอ้เดี๋ยวบันทึกไว้
นี่เขียวนิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไร
บันทึกไว้เป็นที่ระลึก
คู่แผน
อันนี้ขาวๆก็ดูกับภาพ ยังไม่โผล่ใช่ไหม
สแกนเขามีสแกนอยู่แล้ว
ต้องเบียร์เลยครับ
เบียร์เลยมั้งมึง
เอามา200มาปิดตัวไว้อย่าให้หมดนะ
เดี๋ยวเท่าไหร่นะ
ตีไหนแม่เหรอ อ๋อ เพื่อนมากันหลายคน มา
เบียร์แบบปั๊มปล่อยที่แตก
ตามมาสะพาน Madamenid อยู่ตรงนี้
เรื่องหากระเป๋า ใครเจอใบประบอกให้พี่นิดด้วยนะครับ
มึงต้องไปร้านขายใครเล่นมึงอะมาดามเนี่ยเดี๋ยวจัดการให้โต๊ะข้างหลังเล่นเพื่อนพี่เหรอ
เดี๋ยวก่อน แวะพาหา ให้หมอฉีดยาหน่อย ฟอร์มาลีน
ฉีดเองเลย
ฉีดฟอร์มาลีน
บอกป้าฉีดยาด้วยนะที่ถามบอกว่าพี่ไก่เขาไหวเหรอ
ไม่ได้ว่าพี่ไก่ไหวหนูบอกว่ามาดามมาไหวเหรอ
ทำไมกลับมาพูดอย่างนี้
เดี๋ยวมาด้วยกัน
มากเลย
ไม่เห็นคนเลยเนี่ย
เฮ้ยเนี่ย
ทำไมมันมีแต่ อิฐมีแต่ปูน
มาดิ 45มีไหมอายุเพื่อน
ที่หนึ่งนะ
มาเลยซอย17
เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่
เอาใหม่
ซื้อเลขอะไรนะฮะซื้อเลขอะไรนะครับ
ซื้อเลขอะไร
ซื้อเลขอะไรฮะ
45อายุมาดาม
แล้ว65แล้ว
ทะเบียนรถด้วยครับผม
โอเคมาเอาไหมเอา45ไหมคะไม่เอานะคะ
อิ่ม
กระจายความเสี่ยงครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนโปรดศึกษาข้อมูล
อุ้ยมาช่วยเห็น3 ใบ 3 ใบ 100มึงซื้ออายุกับซื้อทะเบียนรถมาดามกูซื้อแล้วนะ นี่
หนูซื้อกันแล้วนะ
แล้วมาดามอยู่ไหนนู่นนู่นนู่นไปบอกซื้อทะเบียนรถไก่อยู่ เดี๋ยว ครับเขาซื้อทะเบียนรถกับอายุแล้วอ่ะ
ขอให้โชคดี
บอกแล้วถ้าถูกนะทำบุญให้เขาด้วย
ทำบุญให้เขาด้วย แล้วก็เดี๋ยวก่อนแล้วดนตรีฟังดนตรี เดี๋ยว ซื้อจริงซื้อจริงซื้อจริง
65
65
และอายุ45
ครับแล้วฟังดนตรี
อย่าลืม55
ที่ส่วนกุศลให้ด้วย
ตรงนี้หมอ
อย่าลืม55เนี่ยมันจะคาบนะ ไม่ซื้อ45 55 65
ก็ซื้อ
55เล่นใต้ดิน55
คุณอย่าขยี้ได้ไหม
เดี๋ยวก่อน
ลุงเขาเปิดแผ่นหรือเปล่านะ
ต้องให้ผู้เชี่ยว
นี่ไงเขาเปิดได้เนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญ
นี่ค่ะเนี่ยเดี๋ยวหนู
ซื้อหวยใช่ไหมฮะ
ซื้อเลขอะไร
ทั้งอายุทั้งเลขรถใช่ไหมฮะ
เลขรถเลขรถค่ะ65
แล้วฟังดนตรี
คุณอย่าขยี้ได้ไหม
เดี๋ยวไปดูพี่ไก่ก่อนแกไม่มีใครช่วยดูพิธีการให้แกจะไม่รู้เรื่อง แกจะเชิญแขกยังไงอะ
เหรอ
ฝากบอกต่อด้วยนะเจอญาติบอกญาติเจอเพื่อนบอกเพื่อนพี่ไก่ไม่น่าว่างบอกใคร
แต่งานอย่างนี้ก็ไม่บอกกันแล้ว
แกดีใจอยู่ฉลอง
งานอย่างนี้ก็ไม่บอกกันแล้วใครรู้ก็มา ถนนสวยมากมากันให้ได้เลย
การขับรถ มอเตอร์ไซค์เหมือนการใช้ชีวิต มันมีทั้งทุกข์และสุข มันมีขับมอเตอร์ไซค์ก็มีร้อน มีฝน มีหนาว มีอุบัติเหตุ
ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมีความตั้งใจในการ ทำชีวิต ว่าจะเดินไปแทนเส้นทางไหน
ครับ
อยากจะขับมอเตอร์ไซค์ดีก็ฝึกซ้อม
ฝึกซ้อม
อยากจะใช้ชีวิตดีๆก็ต้องเข้าใจของการใช้ชีวิต
และเรียนรู้
แต่ละอาชีพ ว่าจะต้องทำยังไง สู้
สู้
โลโซได้เพลงอะไรเนาะ นี่โลโซแลนด์ได้ไหม
ได้ยิน เพลงนี้ หากว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ
เพราะฉัน
เพราะฉัน
นั้นอยากให้เธอได้
นั้นอยากให้เธอได้ฟัง เฝ้าแต่โทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย เหนื่อยก็ยอมก็ใจชอบเธอ ไม่เบา กลับไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนละไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะคนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทรเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคโอเค
เมื่อสุดท้ายที่ในหัวใจ
มันล่ำลอง
ต่อด้วย
อยากจะมองหน้าเธอ อีกสักที ก่อนจะลาเธอไป